ขอต้อนรับสู่หมอภทร Podcast Talk ความรู้สุขภาพลึกและฟรีมีที่นี่
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องไขมันในเลือดนะคะ โดยเฉพาะ LDL HDL แล้วก็มีโปรตีนตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากชื่อ ApoB ค่ะ ซึ่งข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยเหมือนจะชี้ว่าเจ้านี่แหละเป็นตัวการสำคัญเลยของปัญหาหลอดเลือดอักเสบนะคะ
ใช่เลยครับ เรื่องนี้จริง ๆ มันซับซ้อนกว่าที่เราแค่ดูว่า เอ๊ะ LDL สูงต่ำอะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่าหัวใจสำคัญจริง ๆ มันอยู่ที่กลไกของโปรตีนที่ไปเกาะอยู่กับไขมันพวกนี้มากกว่าครับ
งั้นเรามาค่อยๆ แกะดูกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากพื้นฐานกันก่อนเลย พวกไลโปโปรตีนที่เราชอบเปรียบเทียบว่าเป็นเรือขนส่งไขมันในเลือดเนี่ยค่ะ มันทำหน้าที่อะไรกันแน่คะ
ครับ ลองนึกภาพตามง่าย ๆ นะครับ ในเลือดเราเนี่ยมันมีเหมือนเรือขนส่งอยู่ 2 แบบหลักๆ ที่เราพูดถึงกันบ่อยๆ คือเรือ HDL กับเรือ LDL เรือ HDL เนี่ยนะครับ มันจะมีโปรตีนชื่อ ApoA1 เกาะอยู่ หน้าที่หลักๆ ของมันก็เหมือนเรือเก็บขยะ คือไปรับคอเลสเตอรอลส่วนเกินจากเซลล์ต่างๆ ทั่วร่างกาย แล้วก็เอามาส่งต่อให้เรืออีกลำ
อ่าฮะ แล้วเรืออีกลำก็คือ LDL
ใช่ครับ เรือ LDL ซึ่งจะมีโปรตีน ApoB เกาะอยู่ อันนี้พิเศษคือเกาะแบบ 1 ต่อ 1 เลยนะครับ เรือ LDL เนี่ยจะรับช่วงต่อจาก HDL แล้วก็นำคอเลสเตอรอลส่วนใหญ่กลับไปที่ตับครับผม
เข้าใจภาพเลยค่ะ สินค้าคือคอเลสเตอรอลเหมือนกัน แต่ทำไมล่ะคะทำไม HDL ถึงไม่ค่อยมีปัญหา แต่ LDL เนี่ยกลายเป็นจำเลยตลอดเลยในเรื่องหลอดเลือด
จุดต่างมันอยู่ตรงโปรตีนที่เกาะเรือนี่แหละครับ ตัว ApoA1 ที่อยู่บน HDL เนี่ยมันมีคุณสมบัติคือมีแรงดึงดูดสูงทำให้เรือมันเคลื่อนที่เร็วมากครับ
อ๋อ เร็วมาก
ใช่ครับ ถึงแม้ว่าตัวเรือ HDL มันอาจจะเล็กพอที่จะแทรกเข้าผนังหลอดเลือดได้บ้าง แต่ด้วยความเร็วแล้วก็แรงดูดของมันเนี่ย มันก็ถูกดึงกลับออกมาเร็วมาก จนแบบว่าไม่ทันจะก่อเรื่องอะไรครับ
แต่ ApoB บน LDL นี่สิคะ ที่ข้อมูลเราบอกว่าตัวนี้แหละตัวแสบเลย
ถูกต้องครับ ApoB เนี่ยมีปัญหาอยู่ 2 ประเด็นหลักๆ เลยนะครับ 1 คือตัวมันเองเนี่ยมีแนวโน้มที่จะไปเกาะติดกับผนังหลอดเลือดได้ง่ายกว่า แล้วพอเกาะแล้วก็ไม่ค่อยยอมหลุด เหมือนทอดสมอทิ้งไว้นะครับ
อะฮะ เกาะแน่น
ครับ แล้วก็ประเด็นที่ 2 คือตัวรับ LDL ที่ตับ หรือ LDL receptor ที่ควรจะทำหน้าที่ดึงเรือ LDL กลับเข้าฝั่งเนี่ยดันมีแรงดูดกลับที่อาจจะไม่ค่อยมากพอหรือทำงานได้ไม่เต็มที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในคนที่มีภาวะดื้ออินซูลินหรือเป็นเบาหวาน การดึง LDL กลับตับก็จะยิ่งแย่ลงไปอีกครับ
ผลก็คือเรือ LDL ที่มี ApoB เกาะอยู่เนี่ย มันก็เลยต้องลอยอยู่ในกระแสเลือดนานขึ้นใช่ไหมคะที่เรียกว่า plasma residence time มันนานขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ พอมันลอยอยู่นานขึ้นโอกาสที่มันจะถูกผนังหลอดเลือดดูดเข้าไปเก็บไว้ มันก็มากขึ้นตามไปด้วย
แล้วพอ LDL มันเข้าไปติดในผนังหลอดเลือดแล้วมันเกิดอะไรขึ้นต่อคะ
พอเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับเทกระจาดนะครับ คือปล่อยคอเลสเตอรอลที่มันบรรทุกมาออกมาในผนังหลอดเลือด ทีนี้ร่างกายเรามองว่าไอ้คอเลสเตอรอลที่ออกมาเนี่ยมันเป็นสิ่งแปลกปลอม
ค่ะ
ก็เลยส่งเม็ดเลือดขาวเข้ามาจัดการ พยายามจะมากินมาเก็บกวาด ก็เลยเกิดเป็นกระบวนการอักเสบขึ้นมา ลองนึกภาพคล้ายๆกับสิวหัวช้างอักเสบที่มีหนองอยู่ข้างในนะครับ
อืม นึกออกเลยค่ะ
แต่นี่มันเกิดในผนังหลอดเลือดแทนครับ
โห พอเทียบกับสิวแล้วก็น่ากลัวนะคะ แล้วถ้าเกิดสิวในหลอดเลือดที่ว่าเนี่ย มันเกิดแตกขึ้นมา หรือว่ามันอักเสบซ้ำๆที่เดิม มันจะเป็นยังไงต่อคะ
ครับ ถ้าเป็นกรณีที่พลาคหรือสิวเนี่ยมันเป็นแบบนุ่มๆ อ่อนๆ แล้วเกิดแตกขึ้นมาเนี่ย สิ่งที่อยู่ข้างในพวกไขมันหรือเซลล์ที่ตายแล้ว มันอาจจะหลุดออกมากลายเป็นลิ่มเลือดเล็กๆ
ค่ะ
ซึ่งลิ่มเลือดนี้ถ้ามันลอยไปตามกระแสเลือด และไปอุดตันที่หลอดเลือดสำคัญ เช่น หลอดเลือดหัวใจหรือสมอง อันนี้ก็คืออันตรายมากเลยครับ อาจจะทำให้เกิดหัวใจวาย หรืออัมพาตได้ แต่ถ้ามันเป็นแบบมันไม่ได้แตกแต่มีการอักเสบซ้ำๆที่เดิม ร่างกายก็ซ่อมแซม สร้างเป็นพังผืด กลายเป็นแผลเป็นนูนๆ แข็งๆ ขึ้นมา หรือที่เรียกว่าพลาคแบบแข็ง
อ๋อค่ะ
การสะสมแบบนี้ไปเรื่อยๆ มันก็ทำให้ผนังหลอดเลือดตรงนั้น มันหนาตัวขึ้นจนหลอดเลือดมันตีบแคบลง การไหลเวียนของเลือดก็ไม่ดีเหมือนเดิมครับ
สรุปง่ายๆ ก็คือ ApoB นี้เป็นเหมือนตัวเริ่มต้น ตัวจุดชนวนกระบวนการทั้งหมดนี้เลย โดยอาจจะมีปัจจัยอื่นมาเสริมมาเร่งให้มันแย่ลง หรือเกิดเร็วขึ้น เช่น มีจำนวนเรือ LDL ที่มี ApoB มากเกินไป หรือมีภาวะอักเสบเรื้อรังในร่างกายอยู่แล้ว หรือภาวะดื้ออินซูลินที่ทำให้ตับรับ LDL กลับได้น้อยลงอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หัวใจหลักคือ ApoB เลย ส่วนปัจจัยอื่น ๆ ที่ว่ามาก็เป็นตัวเสริมให้ปัญหามันรุนแรงขึ้น หรือเกิดได้เร็วขึ้น การเข้าใจกลไกแบบนี้มันทำให้เรามองเห็นภาพรวมได้ชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเราเห็นผลเลือดว่าค่า LDL สูงเนี่ยอาจจะยังไม่ต้องตกใจมากเกินไปซะทีเดียว แต่ควรจะไปดูที่จำนวนอนุภาค LDL ที่มี ApoB เกาะอยู่มากกว่า ซึ่งสะท้อนจากค่า ApoB โดยตรงเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ดูปัจจัยเสี่ยงอื่น ๆ ประกอบด้วย ถึงจะประเมินความเสี่ยงจริง ๆ ได้ดีกว่า
ถูกต้องเลยครับ การเข้าใจที่มาที่ไป เข้าใจกลไกทั้งหมดเนี่ย มันช่วยให้เราประเมินความเสี่ยงของแต่ละคนได้แม่นยำขึ้น แล้วก็นำไปสู่การหาทางป้องกัน หรือว่าแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดมากขึ้นด้วย ไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาระยะสั้น หรือการวางแผนสุขภาพในระยะยาวครับผม
ค่ะ ข้อมูลที่เราได้มาคุยกันวันนี้ทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากจริง ๆ ค่ะ เกี่ยวกับบทบาทของ ApoB ที่มีต่อสุขภาพหลอดเลือดของเรานะคะ
ครับ แล้วก็นี่ก็อาจจะเป็นอีกคำถามหนึ่งที่น่าคิดต่อนะครับ คือเมื่อเรารู้แล้วว่า ApoB เนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากๆเลย แล้วมันมีกลไกหรือปัจจัยอื่น ๆ ที่อาจจะซ่อนอยู่ในร่างกายเราอีกไหมครับ ที่อาจจะส่งผลต่อการทำงานหรือแม้กระทั่งการแสดงออกของตัว ApoB เอง หรือการตอบสนองของผนังหลอดเลือดต่อ ApoB ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันก็ส่งผลต่อสุขภาพหลอดเลือดโดยรวมของเราในระยะยาวได้อีกนะครับ